วิธีที่จะจัดการมือที่ 3 ให้ดีที่สุด สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ วิธีที่เราจะจัดการมือที่ 3 ให้ดีที่สุดนะครับคือเราจะต้องหยุดโฟกัสไปที่มือที่3นะครับหรือแฟนของคุณนะครับเพราะวันนี้นะครับการที่แฟนของคุณไปมีมือที่3นะครับมันไม่เกี่ยวกับมือที่3นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าคุณมัวแต่ไปโฟกัสมือที่3นะเดี๋ยวแฟนคุณก็จะไปมีมือที่4มือที่5มือที่6นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าคุณทำแบบนั้นนะในชีวิตนี้นะครับคุณจะไม่มีทางสงบสุขได้เลยเพราะว่าชีวิตแต่ละวันของคุณเนี่ยนะครับมีแต่วิ่งไล่ตามมือที่3นะครับมีแต่ที่จะต้องนะครับ ไปทะเลาะคนนั้นคนนี้นะครับเดี๋ยวพอแฟนของคุณเลิกคนนี้แฟนคุณไปมีคนอื่นคุณก็ไปวินคนอื่นอีกนะครับชีวิตของคุณจะไม่มีทางนะครับสงบสุขนะครับวิธีการแก้นะครับคุณต้องกลับมาแก้ที่ตัวเองนะครับวันนี้นะครับคุณต้องบอกให้ได้นะครับว่าทำไมเขาถึงไปมีมือที่3เรื่องเซ็กซ์หรือเปล่านะครับหรือว่าเรื่องอะไรนะครับเรื่องการที่เราไม่มีความสุขกันอยู่แล้วนะครับเขาไม่เสพติดคุณนะครับเขาอยู่คุณแล้วเขารู้สึกทุกข์ทรมานนะครับเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่านะครับเราไปดูวิเคราะห์เหตุผลพวกนี้นะครับแล้วก็มาแก้นะครับ ในการที่จะขจัดมือที่3อย่างถาวรนะครับคุณไม่ได้ชนะมือที่3คุณไม่ได้ชนะแฟนคุณนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องชนะตัวเองให้ได้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนใจนะครับในการที่จะขจัดมือที่3ให้ออกจากชีวิตนะครับคุณแนะนำมาลงคลาสครับ Dark Poison นะครับยาพิษขจัดมือที่3นะครับจะทำให้มือที่3เจ็บปวดทรมานนะครับทำให้เขานะครับรู้สึกว่าคิดผิดมากเลยที่มายุ่งกับคุณนะครับมายุ่งกับแฟนคุณนะครับแล้วจะทำให้แฟนคุณนะครับไม่กล้ามีมือที่3ไปอีกตลอดชีวิตนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลาสนะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ